สวัสดีค่ะพบกับดาวอีกแล้วนะคะกับช่องอร่อยติดดาววันนี้เราจะมากินนี่เลยค่ะ ตะลิงปิงนะคะตะลิงปิงตะลิงปิงเห็นไหม ลูกใหญ่ๆเลยดิโห นี่นะคะแดดส่อง ตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆที่สวนฝรั่ง วันนี้กลับมาพิโลกนะ มาเที่ยวบ้านค่ะ เจอนี่เลยค่ะตะลิงปิง โอ้ยน้ำลายแตก บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่สวนฝรั่ง นี่เนี่ยโอ้โหสดๆเลยนะคะปลอดสารพิษด้วย ได้ฉีดยาเลย น้ำปลาหวาน เริ่มเลย โอ้ โหยุงก็เยอะจังเลย อยู่ในป่า ยังไม่ติด น้ำมันเยอะ โอ้ยุงกัด โอ้ยุงเยอะ โอ้ เปรี้ยว โอ้ยยุง <coughs> เพื่อน น้ำมันเยอะมากเลย น้ำฉ่ำๆน้ำฉ่ำมากเลยค่ะ บรรยากาศ4 โมงเย็น เหมือนกับบ่าย 2เลย ร้อนเหลือเกิน ตะลิงปิงค่ะตะลิงปิงนะคะทุกคน เพื่อนๆ อร่อยสะใจ ยุงกัดค่ะ ยุงเยอะ มันเป็นป่ายุงเยอะค่ะ น้ำเยอะชุ่มคอ <laughs> แดดเริ่มส่องมาถึงแล้ว อยู่ใต้ต้นมะม่วง แดด4 โมงเย็นนะคะ บ่าย 2เลย โอ้โห แดดส่อง เพื่อนไม่เห็น เปรี้ยวสุดๆอ่ะ ลูกไหนดี ลูกไหนก็เปรี้ยว เปรี้ยวทุกลูกโอ้โห ดูดิ สดจริงอะไรจริง เก็บมาใหม่ๆเลย ฮ่ายลูกใหญ่มาก น้ำเยอะมาก ดูอะ โคตรใหญ่อะ ไม่ได้ทำพริกเกลือทำปลาหวานมา น้ำเยอะ แดดส่องค่ะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ตอนแรกมันร่มดีนะ ลูกอ่ะ แซ่บ โอ้ยยุงก็เยอะ ยุงเยอะมากเลย โอ้ย เพื่อน เปรี้ยวจริงๆค่ะ เปรี้ยวมาก อ่ะอีกสักลูก อีกลูกดีกว่า อ่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้อร่อยติดดาวก็ขอลาทุกคนก่อนนะเพราะว่ายุงเยอะมากเลยค่ะ ยุงกัด โอ้ ยุงเยอะค่ะ มันเป็นป่า เป็นสวนฝรั่งหลังบ้านนะคะ สวนฝรั่งกิมจูมีฝรั่งมีมะนาว มะม่วง แล้ววันนี้อร่อยติดดาวก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อร่อยติดดาวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้อร่อยติดดาวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว <laughs> พอละ
แซ่บไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว ไอ
เปรี้ยว
โอ้ย ไม่เอาแล้ว <laughs> กินแล้ว
กัด
ไม่กล้ากินฟันไม่ดี